สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับ วันนี้ก็มีข่าวสารนะครับนำมาแจ้งให้กับพี่น้องชาวประกันสังคมให้ได้รับทราบกันทุกคนนะครับ สำหรับการระบาดของโควิดรอบ 3 นะครับทำให้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ดังนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับกำชับโรงพยาบาลในเครือนะครับประกันสังคม ให้ความร่วมมือดูแลผู้ประกันตนนะครับกลุ่มเสี่ยงติดโควิด -19 อย่างเต็มที่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในรายละเอียดกันนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หากคิดว่าข้อมูลมีประโยชน์ก็แชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับ หากใครมีความคิดเห็นหรือแนะนำติชมช่องก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ รัฐมนตรีนะครับว่าการกระทรวงแรงงานกำชับโรงพยาบาลในเครือประกันสังคม ให้ความดูแลนะครับผู้ประกันตนกลุ่มเสี่ยงติดโควิด -19 อย่างเต็มที่นะครับ จากกรณีที่พบว่ามีผู้ป่วยโควิด -19 เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับ โดยเฉพาะในจังหวัดที่พื้นที่สีแดงซึ่งกระทรวงแรงงานนะครับ ได้ให้ความสำคัญกับการป้องกันการแพร่ระบาดโควิดนะครับ ในช่วงวันหยุดนะครับเนื่องในเทศกาลสงกรานต์และเตรียมความพร้อมนะครับ รองรับในทุกด้านหากสถานการณ์แพร่ระบาดรุนแรงมากขึ้นนะครับ มอบโรงพยาบาลในเครือประกันสังคมดูแลนะครับผู้ประกันตนกลุ่มเสี่ยงโควิดนะครับ นายสุชาติชมกลิ่นนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่า ตนได้กำชับโรงพยาบาลประกันสังคมนะครับให้ความร่วมมือดูแลผู้ประกันตนกลุ่มเสี่ยงติดโควิดนะครับ โดยออกประกาศกระทรวงแรงงานนะครับเพื่อเน้นย้ำมาตรการช่วยเหลือผู้ประกันตนกรณีโรคโควิด -19 นะครับ เพื่อให้โรงพยาบาลเอกชนในเครือโครงการประกันสังคมนะครับเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับผู้ป่วยโรคโควิด -19 นะครับทั้งการตรวจคัดกรองผู้ที่มีความเสี่ยงและจำนวนเตียงรองรับผู้ประกันตนป่วยโรคโควิด -19 นะครับ เป็นการสนับสนุนนโยบายรัฐบาลนะครับในการต่อสู้กับการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 หรือโควิด -19 นะครับ ลดความเดือดร้อนของประชาชนโดยปัจจุบันนะครับมีโรงพยาบาลเอกชนเป็นโรงพยาบาลประกันสังคมจำนวน 81 แห่งนะครับ และสมาคมโรงพยาบาลเอกชนพร้อมให้ความร่วมมือกับกระทรวงแรงงานอย่างเต็มที่นะครับ โรงพยาบาลในเครือประกันสังคมนะครับเตรียมพร้อมรองรับดูแลการรักษานะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวต่อว่านะครับ จากข้อมูลณวันที่ 9 เมษายน 2564 นะครับ พบว่ามีผู้ป่วยโรคโควิด -19 รายใหม่จำนวน 559 ราย ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่สีแดง 5 จังหวัดคือ กรุงเทพมหานคร นนทบุรี สมุทรปราการ นครปฐม และ ปทุมธานีนะครับ ส่งผลให้ผู้ประกันตนตามเกณฑ์กลุ่มเสี่ยงตามที่กรมควบคุมโรคนะครับกระทรวงสาธารณสุขกำหนดมีโอกาสเข้ารับการตรวจคัดกรองโรคโควิด -19 และอาจมีอัตราผู้ประกันตนที่ป่วยได้รับการยืนยันเพิ่มขึ้นนะครับ กระทรวงแรงงานจึงได้สำรวจความพร้อมโรงพยาบาลประกันสังคมนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมรองรับการดูแลรักษา ให้โรงพยาบาลประกันสังคมมีจำนวนเตียงเพียงพอนะครับ โดยการเพิ่มเตียงในโรงพยาบาลและจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเอกชน ซึ่งจากการสำรวจโรงพยาบาลประกันสังคมเอกชนนะครับจำนวน 81 แห่ง ส่วนใหญ่มีความพร้อมนะครับในการบริการแก่ผู้ประกันตนนะครับ ทั้งนี้นะครับกระทรวงแรงงานได้พร้อมจ่ายค่าบริการทางการแพทย์นะครับ ให้แก่สถานพยาบาล ตามประกาศคณะ กรรมการการแพทย์นะครับ โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการประกันสังคม ให้ผู้ประกันตนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับในการรับ บริการทางการแพทย์นะครับ ทั้งค่าตรวจและค่ารักษาโรคโควิด ส่งผลให้สามารถช่วยเหลือผู้ประกันตนที่ได้รับความเดือดร้อนได้อย่างทันท่วงทีนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับกระทรวงแรงงานพร้อมติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและรับทราบปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับจากผลกระทบภาวะโควิด -19 ในทุกๆด้านนะครับเพื่อหาแนวทางกำหนดมาตรการแก้ไขให้สอดคล้องกับสภาวะเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในปัจจุบันต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวจากประกันสังคมนะครับที่นำมาฝากกันยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ